โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ทั้งผู้ติดตามแล้วก็ไม่ได้ติดตามนะครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็ติดตามให้หน่อยนะครับ จะถึงห้าสิบแล้ว
เออ
อ่า มากับตี้สุ่มนะครับวันนี้ ผมจะลงเป็นอีเวนต์แล้วกัน แต่ iPad ผมไม่ไหววะทุกคน <laughs> บางทีมันก็ไหวนะ บางทีมันก็ไม่ไหวอะ แต่ส่วนมากมันไหวอะ ผมก็เลยลง ขอเสียงขึ้นแป๊บนึง อ่าเขาเล่นลูกซองเลยเพื่อนๆ เพื่อนมานี่เพื่อน เพื่อนมานี่ โอเคผมสโมคให้เพื่อน
ชอบคุณ เอ้ย ขอบคุณ
ครับ พี่นิกหก เหมือนเขาจะอยู่ตู้ถัดไปนะครับ หลังยิงไปด้วย ผมเห็นสโคปสี่อยู่นี่ เก็บไว้ก่อน ตู้ผีนี้ฟาร์มได้นะทุกคน บางทีมันก็ drop ปืนให้ drop ปืน drop ยาให้ เพื่อนยิงตรงไหนอะ โอ๊ยเชี่ยระเบิด อืม สะบัดคำหยาบไปแล้ว เหมือนจะข้างหน้านะ ผมปาระเบิดเช็คก่อน
ต้นหูไม่รู้ทำไมไม่ออก
บึ้ม ไม่น็อก แป๊บแป๊บอัดคลิปก่อน ช่องนี้มันยิงได้นะ แต่มีโอกาสน้อยมากเลยที่จะ มีคนมาให้ยิงแบบนั้น
Watch out!
เต็มเลย ซ้ำไม่ได้ด้วย แต่ไหลตายนะครับทุกคน ถือลูกซองแล้วกัน เหมือนได้ยินเสียงข้างใน
ชอบคุณ เอ้ย ขอบคุณ
มีตัววิกเตอร์ข้างนอกด้วย เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน
Thank you. Watch out!
เกือบน็อกแล้วเพื่อน เดี๋ยวก็เจ็บ โอ้ย top shot ข้างในเหลือสองคนนะ น่าจะฝั่งโน้น ยิงกับร้านค้าอยู่ ผมต้องไปเช็คแล้ว นี่ไง ได้ยินเสียงข้างบนอ่ะ ไม่ร่วงอ่ะทุกคน ถอยก่อน ไม่ไหวไม่ไหว แบบนี้ ข้างบนก็มี เล่นใจเย็นนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อน เดี๋ยวหัวร้อนตาม
Watch out!
โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวผมขึ้นไปเอาคนนี้ก่อนนะครับ มาแคบๆ กระโดดยิงได้ เขาจะอยู่ข้างล่าง <laughs> ยัดเข้าเลย เย้ มาข้างหน้าแล้วครับ อันนี้น่าจะคนอยู่ร้านค้ามานะ เอาสัก เขาเจ็บแล้วนะทุกคน
I got supplies.
น็อกแล้ว อืม โอเค หลังหินนะครับทุกคน ตายหมด ตายหมด สวย เหมือนจะอยู่หลังเขาปะ มันเพิ่งลงมาเมื่อกี้ ตัวเนี้ย
Marked a location.
ยินเสียงอยู่ เพื่อน <laughs> เพื่อนควักระเบิดออกมาปา ลืมเลย ผมขอไปเก็บ skill เขาก่อนนะกัน เหมือนเขามีจะ เอ้ย เขาจะมี skill พุ่ง ที่ไหนแล้ว โอเค ไปเพื่อนเดิน เขายังอยู่
Help! Watch out! Watch out!
โอเค โอเค ภารกิจชุบ เพื่อน
Thank you.
หวังว่าจะไม่ใช่คนนะ ตรงยอดเนี่ย ยอดไม้ใช่ไหม
Thank you.
เฮ้ย อ๋อ เพื่อนระเบิดควันมา ขอบคุณครับ แล้วข้ามไปดูบอทกัน อยากได้บอท เอ้ย ข้างในอีเวนต์มีคนเพิ่งเข้ามา เขาบอทหรือคนนะทุกคน ไม่เห็นนะ เห็นแต่กล่องที่ ที่ยิงตายไว้อะ ไม่เห็นครับ เข้ามาดูในอีเวนต์เนี่ย เหมือนได้ยินเสียงปืน อือฮึ นี่ไง
I got supplies.
เรียบร้อย วงเล็กอยู่นะ แต่คนเยอะมากเลย ผมกระตุกว่ะ ข้างหน้าต้องมีแน่เลยครับ โอ้โห ลืมเลย เขา โอ้โห ตรงไหนเล่นได้ เออ เล่นข้างบนบ้านนี้ก็ได้นะครับ ยิงไกลเอา มีความสามารถพอนะ
Marked an enemy's death crate.
อุ้ย กลางอากาศเลยทุกคน ตาย น็อกวะน่ะ ตัวเวกเตอร์ยิงหลังอะมั้ง เนินบักนะทุกคน เหมือนคนนี้จะคิวฟรีนะครับ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน เดี๋ยววงก็บีบแล้วนี่หว่า รอตรงนี้ก็ได้นะครับ
Watch out!
ค่อยๆเล่นนะ
Help! Watch out!
เนี่ย มาตรึมเลย
Help!
เขาน่าจะชุบไม่ได้แล้วนะจบวงนี้ <coughs> เรียบร้อย
จะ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 ช่วยด้วย
เขายิงกันเต็มเลยอะ
เบอร์หนึ่งยิงเมื่อกี้สองตัวนะ
นี่ ไม่ได้เข้าป่า ป่า
ตาย เขาไม่ตาย
ไกลนู่นอีกตัวหนึ่งนะ
มีอีกตัวหนึ่งอะเพื่อน อันนี้คุยกันแบบจิตสัมผัส
วิ่งอยู่นอกวงเนี่ยตรงต้นไม้อะ
ดีเนาะชอบเดินเข้าป่ากันนะเนี่ย
เบอร์หนึ่ง เห็นปะ
เนี่ยว่า
ไม่ไม่ซ้ายหน่อย
คนเฒ่าคนแก่เขาชอบเดินเข้าป่า
มันชุบอยู่หรือเปล่า วงยังไม่แรงเท่าไหร่พี่เหรอ
มันแรงแล้วนะเพื่อน
ที่โดนยิงเมื่อกี้สองตัวยืน
ไม่นี่
วงมันแรงแล้วนะ
เดี๋ยวนี้เดินไม่ไหวแล้วเนี่ย
น่าจะเหลือตรง ต่อไปดูฝั่งนี้กัน <coughs> เหมือนจะไม่มีนะครับ หรือไม่ก็เข้าวงไปแล้ว
Help!
นี่ไง เพื่อนโดนซ้ำไปแล้ว อยู่ตรงไหนนะ
หลังจะใส่ตัวเสื้อเสือไอ้
ผมขอเข้าวงก่อนแล้วกัน อืม เกือบแล้ว
Awesome.
ขึ้นบอร์ดทีไรเกือบตายทุกที
เต็ม
ไอ้
ตรงตีนเขานู่น
ก็เลิกแตง
ตรงกระท่อมอ่ะนั่นน่ะน่ะเมื่อกี้ซ้ายสุดเลยไม่ใช่ ห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวนี้มีเยอะในป่า
ซ้ายลงไปบ้านนู้นเลยอ่ะบ้านติดกับอีเวนต์อ่ะ
โอเค
เออเนี่ย
ลงไปลาน
เห็นแล้วครับ
Awesome.
สองตัวเลยนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าตีเดียวกันหรือเปล่านะ ตีเดียวกันแหละ ต้องน็อกสักคนก่อนนะ งั้นเข้าวงยากแน่เลย <coughs> หรือไม่ก็ คีย์บอร์ดไปเลย ได้หรือเปล่านะ <laughs> คีย์บอร์ดไปชนร้านค้าเลยแล้วกัน มีปืน ประชิดอยู่ ไม่น่าจะมีปัญหา น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่หินนี้นะครับ หรือไม่ก็รู้อะ โอเค โอ้
Awesome.
สวย
We are number one. We're the best. Victory.